ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาสมรรถนะครู ด้านความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้ครูสามารถสร้างนวัตกรรม และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการสอบถามความต้องการของผู้เรียน การสังเกตการจัดการเรียนรู้ของครู และการนิเทศ การนิเทศภายในสถานศึกษาพบว่า ครูยังขาดสื่อ นวัตกรรมที่ทันสมัย ทำให้การจัดการเรียนรู้ของครูยังไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควร ไม่สามารถจูงใจผู้เรียนให้ตั้งใจและสนใจในการเรียน ผู้เรียนขาดเจตคติที่ดี และขาดการมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดการเรียนรู้ 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 2.1 จุดประสงค์ 2.2.1 เชิงปริมาณ 1. ผู้บริหารจำนวน 3 คน เป็นผู้มีสมรรถนะด้านความคิดสร้างสรรค์ มีนวัตกรรมที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการบริหารสถานศึกษา 2. ครูจำนวน 48 คน ได้จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครู Active Learning และมีนวัตกรรมใช้ในการจัดการเรียนรู้ 3. ครูจำนวน 48 คน มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้ ได้รับรางวัล เกียรติบัตร และโล่รางวัลด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับสถานศึกษา ระดับสหวิทยาเขต และระดับเขตพื้นที่ 2.2 เชิงคุณภาพ ครูมีสื่อ นวัตกรรมที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ 3. กระบวนการผลิตผลงานและการออกแบบนวัตกรรม การออกแบบ RAI Model ประกอบด้วย Awareness A1 สร้างความตระหนัก ความรู้ความเข้าใจสมรรถนะครู ด้านความคิดสร้างสรรค์ Assessment A2 การวัดผลและประเมินผลการใช้นวัตกรรม RAI Model Innovation I1 การใช้สื่อและสร้างนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีของครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ International I2 ความเป็นสากล Reinforcement R1 การเสริมแรง การสร้างขวัญกำลังใจให้กับครู และชื่นชมนักเรียน มีการจัดมอบเกียรติบัตร รางวัลให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง Reflection R2 การสะท้อนข้อมูลกลับเมื่อสิ้นสุดกิจกรรม จากแผนภูมิการพัฒนาสมรรถนะครูด้านความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้ครูสามารถสร้างนวัตกรรมนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ RAI Model สามารถสรุปเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นตอนการวางแผน Plan 1. สิ่งที่ป้อนเข้า Input หมายถึง นโยบายและจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ และโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ Policy ครูและบุคลากรทางการศึกษา Teacher นักเรียน Student และเครือข่ายการศึกษา Network
ด้านการบริหารจัดการ โดยการนำระบบ e-School ระบบบริหารโรงเรียน ครอบคลุมภารกิจทั้ง 4 ด้าน โดยการใช้ระบบ e-School ในส่วนของระบบย่อยดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการ ใช้ระบบ e-Teacher และระบบ SGS 2. ด้านบริหารงานทั่วไป ใช้ระบบ AMSS Plus 3. ด้านบริหารงานบุคคล ใช้ระบบ ePerson 4. ด้านบริหารงานงบประมาณ ใช้ระบบ ePlanning ด้านครู โรงเรียนได้พัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในโรงเรียน โดยพัฒนาบุคลากร นำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และครูสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบ Assessment A2 การวัดผลและประเมินผล การใช้นวัตกรรม RAI Model ขั้นตอนที่ 4 ปรับปรุงแก้ไข Reinforcement R1 การเสริมแรง การสร้างขวัญกำลังใจให้กับครู และชื่นชมนักเรียน มีการจัดมอบเกียรติบัตร รางวัลให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง Reflection R2 การสะท้อนข้อมูลกลับ 4. ผลลัพธ์ ผลที่ได้รับ โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล International I2 ผลจากการดำเนินงานวัตถุประสงค์ 1. ผู้บริหารจำนวน 3 คนเป็นผู้มีสมรรถนะด้านความคิดสร้างสรรค์ และมีนวัตกรรมที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการบริหาร คิดเป็นร้อยละ 100 2. ครูจำนวน 48 คน ได้จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครู Active Learning และมีนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้จำนวน 46 คน คิดเป็นร้อยละ 95.85 3. ครูมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการเรียนรู้ ได้รับรางวัล เกียรติบัตร และโล่รางวัลด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับสถานศึกษา ระดับสหวิทยาเขต และระดับเขตพื้นที่ จำนวน 34 คน คิดเป็นร้อยละ 70.83 ปัจจัยความสำเร็จ ดังนี้ 1. นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งผลทำให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และมีรางวัลการนำเสนอผลงานระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค ระดับชาติ และนานาชาติ 2. ครูทุกคนได้รับการพัฒนาด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ครูมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้ในระดับโรงเรียน และนำเสนอต่อในระดับเขตพื้นที่ 3. ผู้บริหารสถานศึกษามีความตระหนักเห็นคุณค่าของการยกระดับคุณภาพผู้เรียน